เอาสบายดีมันนี่มาต้มเหล้าขาวเนาะอยากกินอะไถ้าอยากซิมก็มาซิมไหนเดอ้อนี่เดอ้อกินซี่พี่น้องกินซี่นี่กำลังต้มนี่วิตนีไรซิเดคลาย,ายถ้าไปมากช่วงต้มนี่คือว่ากินพี่ กินเต็มถีไปเลยวาอยากให้มันซิมบังว่าเราเนี่ยมันสิปุ๊กหรือบอ่มันสิแซบหรือบอ่เนาะเราต้องยังติมนะก็ใส่กระตุกเนาะไปเก็กตุกแลลวแม่นี่ฮะ จกตุก๊กเอาใสาไปเลยฮาแก่ว็้องค่วดใส่ไปเลยฮาปวดมันมอใหญ่น,นี่ได้เต่แก่วนิมันมอใยญ่นี่ลวมมอใหญ่นี่ยเ่าไรสามสิบสามสิบสามสแก่วือประมาณสาว ประมาณเศร้าศร้าขวดเนาะเศร้าขวดคนละเศ้าก็ถือประมาณห้าขวดต่อแสนเนาะสิบขวดสองแสนประมาณสี่แสนถืงองสี่แสนถุตัวอยู่ประมาณห้าอยบาทมื้อนี่มื้อมอนี่ก็โต๊อยู่ประมาณห้าบาท ก <laughs> <laughs> ินกินบ่เมาแล้วบ่เอาเงินเพิ่นว่านี่ถ้าบ่เมาเอาเงินเด้อ อเลามึมงท่าโะไรท่าาอน้องตรงน่อยคนผู้วางหัวมึเคย,ยไปมางไปทำอะไรนี่เออทาน่อันนี้ก็คือที่เขาเขาเจะเด็เปลี่ยนหนาแตเนาะหนาเปนหงอะไวเปลี่ยนไปไนมาปกันกันเราเนาะตรงนั้มนมันชิดเป็นไอ้าออกมาได้หน่อยเป็นยอ้ออกมาตำเล้าไงตำตำทอมัน เสียค่าเช็นหน่อยเด้อโลเง็สของแก้วเน,นี่ยอย่าแล่ลัเจอค่าอย่ามีสวยงามแบบนี้ทด้วนเอา่รดาบ้